นี่นะครับสตอ หน่วยนี้เป็นเบอร์หนึ่งครับสตอเบอร์หนึ่งจะลูกใหญ่นะครับสตอเบอร์หนึ่ง ป้ายจะเป็นสีเขียว เรียกว่าวังทึก ส่วนตัวนี้จะเป็นเบอร์สองครับ ป้ายสีแดง จะเรียกว่าทึก เบอร์สองเรียกว่าทึก ส่วนตัวนี้ครับ เล็กลงมาเบอร์สาม ป้ายสีน้ำเงิน เรียกว่าแทครับ ส่วนตัวนี้ครับ เบอร์สี่ครับ เบอร์สี่จะเล็กๆครับ เล็กสุดครับเบอร์นี้ ป้ายสีเหลืองครับ เรียกว่าซุงเรียกว่าซุงครับ เรียกว่าซุงนะครับหน่อยๆจำปูมือ เดี๋ยวไปชมวิธีการแพ็คสตอเลยครับ ไปกันเลย นะครับ ผมจะมาแพ็คสตอ ตัวนี้นะครับ เรียกว่ากล่อง ทิปโอแบก โอแบกนะครับ จะมาแพ็คตัวนี้ ตัวนี้เรียกว่าอีบุญนะครับ ใส่ลงไป เห็นไหมครับเห็นสตอไหมครับ ว้าว เห็นไหมครับ สตอจะมีสองสีนะครับ มีสีแดงแล้วก็สีส้มสองด้านด้านสวยด้านไม่สวย เราต้องเอาด้านสวยขึ้น ตัวนี้จะเรียกว่า สามหน่วยครับ มาตัวนี้เรียกว่าเป็นแถวครับ ห้าแถวสามลูกห้าแถวนะครับ เรียงไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้จะเป็นลูกสี สีฟ้าครับ เป็นแท่นะครับ แท่เขาเรียกว่าสีฟ้านะครับ สีฟ้าเขาเรียกว่าแท่นะครับ เรียงมือเดียวครับอาจสิยากแน่ เดี๋ยวผม นี่นะครับออกมา จะเป็นประมาณนี้ ชั้นชั้นแรกเรียงเสร็จชั้นที่สอง ใส่อีบุญครับ แล้วก็เรียงเหมือน ตัวต่อไป แถวแรกจะกลับหัวนะครับ แถวแรกเขาจะกลับเห็นไหมครับ แถวแรกจะกลับหัวนะครับ ต้องเอาหน้าสวยๆขึ้นนะครับ ตัวต่อครับ หน้าสวยๆขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ต่อไปจะ
뭐해?
เรียงเสร็จแล้วครับ เห็นไหมครับ
여기 있다, 여기 있다. 이쁘다, 이거.
누구한테 설명을 하면
가운데다 넣어, 이거를. 이걸 가운데다 넣어요.
아니 우리보다 더 잘해요, 제가.
음, 더 잘해. 얼마나 잘하는데. 잘해.
음.
음.
아니 저리 가. 저 누구한테 설명하나 봐 지금.
그런가 봐.
응. 어.
ค่อยเรียงไปเรื่อยๆนะครับ เล็กสลับใหญ่ใหญ่สลับเล็กนะครับ ถ้าเราเรียงใหญ่ใหญ่ใหญ่แถวแถวมันสิมากสินะครับ ต้องใหญ่ น้อย ใหญ่ น้อยใหญ่ใหญ่ พยายามให้เส้นตรงนี้มันตรงครับ เห็นไหมครับร่องนี่ให้มันตรงนะครับ นี่คือลูกสุดท้ายนะครับแถวสุดท้ายนะครับแถวที่ห้านะครับ นี่ครับ ออกมาหน้าตาประมาณนี้ครับ ชั่งน้ำหนักดูครับ ทำได้ห้าร้อยห้าสิบขึ้นนะครับอันนี้ได้ห้าร้อยหกสิบนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ เห็นไหมครับ น้ำหนักมันจะพอดีครับ อย่าให้มันกรอบนี่อย่าให้มันเขียวมากนะครับ เห็นไหมครับ ให้มันเขียวมาก ถือว่าโอเคครับ ผ่านไปแล้วหนึ่งโอเคครับคลิปนี้ก็จบไปครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะมาแพ็คสตอ ถาดแบบใดโปรดติดตามเลยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ